สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ จะมาพูดถึงคดีเชื่อมจิตนะครับ เมื่อประมาณ สิบแปด นาทีที่แล้วมานะครับ มีคำสั่งของศาลเยาวชนนะครับนะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้มีคำสั่งนะครับ เกี่ยวกับคดีน้องไนท์หรือเด็กแปดขวบ นะครับ โดยห้ามผู้ปกครองนำเด็กมาไลฟ์สด นะครับ เกี่ยวกับเชื่อมจิต ห้ามเผยแพร่คำสอนพระพุทธศาสนา นะครับ ที่บิดเบือนห้ามใช้สื่อต่างๆ นะครับที่ให้เด็กมาทำกิจกรรมเชื่อมจิต ชวนเชื่อต่างๆเนี่ยนะครับ นะฮะที่เป็นการยืนยันถึงตัวเด็ก พร้อมนะให้เอาเด็กไปหาหมอไปตรวจสุขภาพนะครับที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ ภายใน สิบห้า วัน โดยให้ตรวจสองครั้งภายใน หก เดือน และให้แพทย์รายงานความคืบหน้าต่อศาลเป็นระยะระยะ ก็สรุปแล้วส, สรุปจบแล้วครับคดีเชื่อมจิตที่ทะเลาะกันระหว่างคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็แก๊งอเวนเจอร์ต่างๆนะครับนะกับพวกชาวคณะเชื่อมจิต งานนี้จบแล้วครับเพราะฉะนั้น นะครับ ใครจะเอาเด็กมาหาประโยชน์มาทำกิจกรรมมาไลฟ์สดอะไรนี่มันไม่ได้ครับ นะมาเชื่อมจิตมามาสอนศาสนาที่บิดเบือนคำสอนแตกต่างไปจากพระไตรปิฎกจะมาเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สอะไรไม่ได้แล้วครับจะใช้ระบบทรงระบบซูมนะไม่ได้แล้วครับศาลสั่งชัดเจนนะเพราะฉะนั้น ไอการกระทำที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมีคำคำสั่งของศาลเยาวชนที่สุราษฎร์แล้วเนี่ยการกระทำของพ่อแม่ของ ใครแต่ใครที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมาเรื่องนำเด็กมาเผยแพร่คำสอนเชื่อมจิตนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเสี่ยงโดนดำเนินคดีตามกฎหมายคุ้มครองเด็กนะเพราะคำพิพากษานี่มันชัดเจนเนี่ยคำพิพากษาหรือคำสั่งมันชัดเจนเพราะฉะนั้น พ่อแม่ผู้ปกครอง นักกฎหมายทนายความใครแต่ใครที่ไป ไปทำเพจทำอะไรไลฟ์สดอะไรเนี่ยแอดมงแอดมินเนี่ยผมว่าจะถูกดำเนินคดีกันเยอะแยะมากมายนะครับเพราะคำพิพากษาบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะเป็นการกระทำที่มันไม่ถูกต้อง นะมันเป็นอันตรายต่อเด็กอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมว่า พ่อแม่ผู้ปกครองคนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผ่านมาที่เอาเด็กมาหาผลประโยชน์มาเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สเนี่ยนะก็น่าจะถูกดำเนินคดีไปด้วยนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู